สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเช้ามืดๆ เบาใจมันเยื่องหดผัก
สบายดีพี่น้องมันมีมือเลยพี่น้องเด้อมือตา
มันเยื่องหดผักที่ไปซอยงานสาวจ่อย
นี่จะเลิกหนู มาพดแล้วพอดหันละโมวิ่ง
สิแล้วแหละ มาพริกแล้วแหละ
ทุกอย่าง
หดตัวนี้แล้วแล้วก็สิเก็บมังนาวพร้อมพี่น้อง
ก็เอาสักจ่อยพี่น้อง
เก็บมังนาวไปให้สาวจ่อยเพราะว่านางสิลาบเป็ดบ่ได้ซื้อมังนาวมาไปเฮ็ดเวียกซอยเมื่อคืนนี่แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพ้นผ่าลง <coughs> ผ่ากะห้องพ้นกะตก
เกลือถ้าจ่อยเลยพี่น้องเลย
ก็เลยบ่ได้ถ่าย
เกลืองานถ้าจ่อยเลย ปกติบ่ได้มาเยี่ยงกัน เห็ดนั่นเองนะพี่น้องเลย
โอ้ยก็ซอยนางหั่นแหละเนาะอีต้นนาง พากันไปเฮ็ดอันเป็ดเฮ็ดไก่เพิ่นเมื่อคืนนี่ กับทีมงานหั่นแหละพี่น้องแต่บ่มีผู้ได้ถ่ายเมื่อคืนนะฝนตกฟ้าลง
ตากให้คนสนั่นพี่น้องเลย
แม่น
ตากแต่แต่ตากคนพี่น้อง
พาวหนูก็เฮ้ยมันสิแจ้งแล้วเจ้าก็เอานี่ไปซะก่อน ไปสิเก็บมังนาวให้แล้วก็ไปก่อน สินำไปถ่ายน้ำลังดอก สิขึ้นไปข้างหม้อข้าวให้อีแม่แล้วแล้วก็สิไปใส่เครื่องสิไป
อ่าก็ในช่วยแนวท่านในเรา
บ่ต้องอาบดอก สวยนะอาบซื่อๆไปโลด อยากลาบเป็ดอยากลาบไก่แหล้วบ่จัก
เนี่ย
สำนี้เขาเจ้าพวมสิลาบหั้นแหละ
สองบัว
นี่จักบัว
อีกสอง
อีกสองตาดป่ะ เก็บมังนาว <coughs> เอาหน่วยใหญ่ๆเนี่ย ผูอยู่พื้นผู
เอาหน่อยก็มีละ
ผู้น่ะตรงผู้น่ะสองหน่วยคู่หั้นนะนะ โอ้เจ้าบ่เห็นอะไรในพื้นนะ อันนี้นะ เออเยี่ยมอันนั้นแหละ นั่นแหละสามหน่วยคู่อีก เก็บไป รถเขาผีบ่ออกมาเลย ก้มเข้าไปเก็บเอา
โอ้ยบ่ได้เคยบ่เก็บหมกนาวเลยพี่น้องเลย งานสาวจ่อยได้ไผเงิน ขอบคุณพี่น้อง
อ่านี่พอแหละ จะ ใส่ละมอใส่ลาบเป็ดสิโอ้ยเผื่อตำนั่นนี่อีก ตำมาหุงมาเฮ้ยอ่ะพิดเอาพิดเอา จึงได้ บางนาวกับมันเป็นบางนาวแซ่บพี่น้องเอ้ยบางนาวกาบแข็งๆหนาๆนั่นน่ะ บางนาวกาบหนาๆน่ะ
ควรก่อน
หากกะไข่ก็บ่มีพอได้แก้อยู่
ถ้ามึงนาวจนสิแก่มึงจะเก็บ
อันนี้ดิ ป้าได้อย่างเหยียบผักบกมาไงเงิงจนหมุนมีตีหยอเบิ่นน่ะ
แบบนี้
ปาดโถ ระเบิดสิลงต่วมๆอยู่ดอก เราให้เก็บลวกเสาลวกแรง <laughs> มา นี่พี่น้อง มักนาวปะ เอาไป
ตอนซื้อในตลาดพี่น้องนะ
จะให้เบาใจเอาไปก่อนพี่น้องเลย
อยู่ไหนครับ
เรื่องสาวจ่อยก็แจ้งเลยพี่น้อง ขึ้นแล้ว
ยัง
อืม
กำลังเตรียม
กำลังเตรียม
อืมกำลังตื่นขา มันก็จะมีกันมากเขาจะเฮ็ดกิน
อืม
เขาเพิ่นบ่ทันมาใช้เพิ่นไปม่วนเพิ่นเพิ่นโป๊ะผม
ไผเนี่ยเฮ็ดกินอยู่นะ
คือเขา แม่กลับหลายคนเติบแล้วทำน้องแก๊ส คือเขาสะท้อน ที่
ให้ผัวเขาได้มาก่อนแต่เช้าก่อน
กำลังอันขลุ่นลาบปลา
อืม
ประกอบ
ไปส่องมันเท่านั้นก่อน แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ยให้ดอกให้เบาใจมาก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ข้ามออกข่าวให้แม่เงื้องแล้วละกัน ลงมาสวยหนา มันหนูเครื่องลบออกมาเพราะว่าแจ้ง พี่น้องตอนนี้ก็ กำลังล้วนเนื้อหมูแม่เฒ่าเจเป็นคนเห็ด สะซุยก็มาฮอดเติงอะไรหักมาน
พี่น้อง
เป็นตากล้องให้แม่เฒ่าเจนำ
บ่ได้อาบน้ำจักคนดอกพี่น้องมาแต่เด็ก
อืม
เปลี่ยนสูตรเครื่องสูตรซื่อ
สวยเอาแต่หนา
<coughs> มาสวยดอกหนากันนะ
เว้า เว้าเว้าสดๆทั่วแต่แขวซะบอนหมูซีเมนต์
แก้วกับปลาทู
ไม่ เอาไปเก็บซะนะ
เอาไว้กินกับอ่ากากหมู
<laughs>
พอไปเดี๋ยวพี่น้องว่าหยองหนาใหญ่
อ้อยพี่น้องเอ้ยป้อนกินข้าวบ่แซ่บได้แล้วนี่ เดี๋ยวดอกเนาะอยู่ปากไม่เท่าเจ้ผู้
ปิดไฟตารางเลยเฮ้ยจ่อยเหลือบตาเด้
อืม ดอกไฟกัน ดอกไฟก็มาแต่เฮือนสาวซุยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอามาซอยนางมาเปิดตั้งแต่เมื่อคืนนี่
เปิดตั้งแต่เมื่อคืน กี่เอาไป สอกเท่านั้นฝนตกแล้วก็เอาเข้ามาในบัด
อืม พี่น้องเห็นแล้วหวดขาวสาวจ่อยพี่น้อง จะตกใจมึงดู ยังสิปานนี่จักเป็นยังอันนี้มึงดูนี่
นั่งหนึ่งอันนี้แหละนั่งหนึ่งกินกับแม่นั่งสอง
อืมเนาะพอดีกินนางกับพอดีไปตะแพงนางและตะอ้ออยู่แล้วจะไปกดออกติ้งโดด อืม อันนี้นะสิเป็นต้มไก่ได้พี่น้องเอ้ยต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน ส่วนอันนี้นะสิเป็นต้มเป็ด ต้มเป็ดใส่ใบมะขามอ่อนคือเก่า อันนั้นน่ะสิเป็นหมูดาดแล้วตัวนั้นนะ
ก็ว่าอีหยัง มาขายเบิ่งบ่มีหยัง
มีหัวเขา
ข้าวกลางสิเป็นข้าวเก่า นางยังกินข้าวเก่าอยู่แต่ว่ามันแข็งอ่ะ เออมันยังกินข้าวใหม่อีกได้
เขาใหม่นางได้สะ
ข้าวใหม่ ซื้อไว้บ่นางซื้อไว้บ่
โอ้พี่น้องขึ้นมาเบิ่งทั้งเทิง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ปกันเห็ดเพื่อนี่
ซอยกันลาบแล้วพี่น้อง
เออ
สบายดี
หลับแล้วแล้วป่ามาไว้
กำลังลาบ ลาบปลาพี่อ่ะพี่น้องเอ้ย
อืม ลาบปลาเพียลาบแล้วปลาเพีย
ลาบแล้วปลาเพียพี่น้องเอ้ย
แม่
เก็ดป่าก็ได้กินลาบแล้วพี่น้อง
<laughs>
ว่า
ปิดนอกพัดลมนี่มันเย็นแหละ
สิคึกสิคักปานนี้แหละเนาะกินหลับแล้ว
ตัวนี้เด้ค่ะ
ใส่บ่น้ำเจ้าก็ได้ใส่บ่
ตัวนี้เด้ ตัวนี้เด้สิท่านตู้เย็น
ตัวนี้มันคือบอกว่า
อ้าว มันใส่ตัว
บ่มันจะมัน
ตัวนั้นมันอย่างมันบ่พอ
แซ่บ ใส่บ่ใส่
มันจะบ่หัวติลูก
กระแดกมาเตะดังพุ่น
เด้
ถึงมัน
เนี่ยอยู่
โอ้โอ้เกือบ
สวัสดีพี่น้อง
แม่น้องมินนี่ เอา
ที่สิหัวสุด
เอาเรื่องงงทางนี้ เอาเรื่องยังทางนั้นบัดนี้ทางนี้งง
เรื่องกูบ่ควรต่อ
เอา <laughs> พี่น้องนั่นนี่ก็มี เรื่องกูหัวควันถอดตอดว่าซั่น โอ้เจ้าของงาน ว่าพี่หลอกมายังบ่พามบ่ปาน
แหละเนาะโอเค
อืมเอาอีกจักหน่อยไปยังเถา
หน่อยบ่
อืมหมูบ่เป็นเนื้อ จะจะได้มันมียิ้มออกมาเขาจะบ่กิน
อ้าย หัวจับเนาะ
เจแดก
ขึ้นเลยจ้ะ อบ่คุ้งบ่คุ้ง
หวด
บ่คุ้ง
โฟกัสที่หัวได้พี่น้อง อันเทิงก็ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซอยกัน ขึ้นเฮือนใหม่ใส่ยาเต็มนางมื้อนี้พี่น้อง
อยู่น้ำแกงกับน้ำแป๊บซี่บ่
แล้วแล้ววะเวียกทั้งตารางวันนี้
สบายดีพี่น้องสงสัยแล้วเลยแหละ
ทาแตย่อแขกเนาะ
เออถ้าเต็ด
คนเอาไปพุ่นบ่ อุ้ยน้ำกับปุ่นเขาได้สะปุ่นและ
พูดพูดเบิ่งดู
ตีนนี่คือซิมีอยู่เมื่อคืนนี่พิสูจน์มันอยู่
พิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้ว ป๊าดเถอะ
มันคือเป็นอย่างที่
เออจองมันอยู่ใส่ระบาด
บ่จักกันเด้อ พิสูจน์เลยแซ่บอยู่
ความนัวนี่
เออ
โอ้สุดยอดวิผู้ได้ซ้ำ
บ่เคยเป็นซองรองไผ
บ่เคยไปซองร่องไผ่ เซฟพอเถามี
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม เบิดในนาทีแห่งนี้บ่มีไผเฮ็ดคือ แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
หารสชาติ
เป็นอะไร
มันอร่อยนะสิ
อืม
อร่อยมาก ดันไปสองจับคืนนี่พี่น้อง
อืม ห้าน่ะสองจาน
สองจาน
สองจานผูก
อืม
สองจานประมาณแปดจับ
แปด เวลาแหงสายไพ่โอ้ย
เออจานละเครื่องจับใส่ผักหลายๆใส่น้ำเวลาแล้วก็สดนะเด้สดกินคือก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
มันก็แซ่บแต่ว่าเป็นห้าบ่มักตอนมันลายเป็นได้ดอกห้ามักแต่น้ำมันก็ผัก
อืม
พี่น้องเอ้ยลาพี่ละน้องพอกันคลิปหน้าอยู่ดีให้สุขสุขคน
จ้าสวัสดีค่ะ
เมื่อในวันยางของสาวจ่อย วันมีความสุขของนาง
วันขึ้นเฮือนใหม่มือสันวันดีพี่น้องเอ้ย
อืม
สันวันดี
สำบายดีพี่น้อง